วันนี้เราจะมาทำ chicken pot pie นะคะ ไก่พ็อดพาย เอาบ้านเฮาเอิ้นอันนี้เป็นเนื้อไก่เลยค่ะเด้อเนื้อไก่นี่เฮาสิฉีกก็ได้หรือสิหั่นเป็นตอนน้อยๆก็ได้แล้วแต่ความพอใจนะคะ sweet pea นะคะ chicken broth น้ำซุปไก่โอเค อันนี้ก็เป็นแครอทแครอทเฮาก็สิหั่นเป็นเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ เป็นแผ่นบางๆในนี้ก็ได้ก็แล้วแต่หัวหอมใหญ่หั่นประมาณ คันแม่นหัวใหญ่เฮาก็อาจสิเอาประมาณจักเศษหนึ่งส่วนสี่หัวคันหัวน้อยแน่เฮาก็เอาหัวนึงนะคะ All purpose เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ นมค่ะนี่เป็น whole milk เป็นนมร้อยเปอร์เซ็นต์เกลือนะคะเฮาสิใส่เกลือในตลาดในอันนั้นเฮาของเฮาก็ได้กเกลือหยังก็ได้ เป็นกระเทียมผงนะคะ black pepper พริกไทยดำค่ะ all season เนยนะคะ pine crumbs โอเควันนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ เปิดไฟ แล้วก็เอาเนยใส่เข้าไป เนยคือใส่ไปก้อนหนึ่งเลย แล้วเฮาสิให้เนยละลายจนหมดก่อนนะคะเฮาก็สิค่อยๆอัน ละลายเนยนะคะ ไฟตอนนี้ ตอนนี้เฮาเปลี่ยนไฟมาใส่ไฟกลางนะคะ เพราะว่า ตอนแรกเฮาเปิดไฟแฮงเพื่อที่สิให้กระทะมันร้อนก่อน เอาหัวหอมลงนะคะ ครึ่งคัพนะคะ อันนี้เฮาสิเป็นการคือกันเว้าง่ายๆ ก็คือว่าเจียวหอมเนาะให้มันให้หอมมัน ให้มันได้กลิ่นหอมนะคะบ่ถึงกับให้มันคือกันกับเจียวหอมปานใดแต่ว่าให้หอมมันเหลืองหน่อยนึงนะคะ พอเราได้อันนี้มันหอมได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ แล้วก็เอาแป้งลงนะคะ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็สิมาคนใส่กันนะคะนี่ค่ะเฮาก็สิคนให้มันเข้ากันให้แป้งมัน มัน มันสุกทั่วกันนะคะ พอเฮาคนไปได้จักระยะหนึ่งนะคะเฮาก็สิได้กลิ่นหอมแป้ง แล้วก็กลิ่นหอมหอมลงไป แล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่ อ่า chicken broth หรือว่าน้ำซุปไก่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้มันละลายเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ค่ะ ค่อยๆอัน นั่นไป บ่ให้มันเป็น บ่ให้เนื้อบ่ให้แป้งมันเป็นก้อนนะคะ สิคนไปเรื่อยๆ น้ำซุปไก่นี่ใส่สองถ้วยตวงนะคะ คนไปจนแป้งมันเข้ากันกับน้ำได้ดีนะคะบ่ให้มันเป็นลำบ่ให้มันเป็นก้อน หลังจากที่แป้งเฮามันละลายแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่นมหนึ่งถ้วยตวงค่ะ นมนี่เป็นนม whole milk นะคะ แล้วก็สิคนให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง อันนี้หลังจากที่เราใส่นมเข้าไปแล้วนะคะเราคนเห็นว่าแป้งเรามัน อ่าเข้ากันได้ดีแล้วแบบนี้บ่มีก้อนบ่เป็นบ่เป็นลำบ่ทีนี้เราก็สิใส่ อ่า seasoning ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะ
Garlic powder ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ก็ได้เอาไป
ก็คือกะกะเอานะคะว่าเฮาใส่เฮาหมักส่ำใด อันนี้เป็นอันพริกไทยดำนะคะเฮาก็มาใส่ก็ประสิประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะ อันนี้เกลือนะคะสิใส่เป็นเกลือทะเลเกลือนั่นก็ได้นะคะ
อะไรก็ได้ที่
อันนี้อันนี้ใส่เกลืออันที่สังก็เกลือ Himalayan pink salt เนาะ อันนี้ก็เฮาก็ใส่ไปแล้วก็คน แต่ว่าไฟนี่ให้ใส่ไฟกลางต่ำเด้อค่ะเด้อ พอในอ่า seasoning นะมันก็รสชาติของเขาก็ดีอยู่แล้วก็ใส่เกลือเพิ่มเข้าไปน้อยเดียว เกลือนะอาจสิใส่ประมาณจักเอ่อเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาประมาณนี้แหละ นี่ค่ะเราก็สิเห็นว่ามันเดือดขึ้นมา ไก่นี่ใส่ประมาณสามถ้วยตวงนะคะ เฮาสิฉีกเอาก็ได้หรือว่าสิอ่า หั่นเอาเป็นก้อนๆก็ได้ แต่ว่าไก่ที่เฮาใส่นี่ต้องสุกแล้วนะคะ เอาไป อันนี้อันนี้มื้อนี้นะใส่ไก่งวงนะคะใส่ไก่งวงที่เหลือจากอันวัน แต้งสกีฟวิ่ง นั่นแหละเฮาก็มาดัดแปลงเฮ็ดแนวอื่นเพราะว่ามันเหลือ แทนที่เฮาสิถิ่มเนาะ เฮาก็มาหาเฮ็ดบางเทื่อก็เฮ็ดเป็นลาบก็ได้เฮ็ดเป็นอันนี้ก็ได้ บัดนี้ก็สิใส่ sweet pea ลงไปใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็คนให้เข้ากันพอเข้ากันหมดแล้วก็เฮาก็ซิมรสเบิ่งว่า เฮามักหรือยังส่ำนี้คันเฮาบ่มักเฮาสิเพิ่มหยังอีกเฮาก็เพิ่ม นะคะ ก็เพิ่มได้ปิดไฟแล้วก็ปะไว้ให้มันเย็น นะคะ แล้วค่อยมาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งค่ะ โอเค แล้วมามาพบกันหลังจากที่ มันเย็นลงนะคะ นี่นะเฮาเปิดกล่องนี้นะคะ ในกล่องนี้มันสิมีสองอันนี่ค่ะ คือได้อันนี้อันนี้และอันนี้เฮามาใส่ อันนี้เป็นแผ่นเป็นอ่า อ่าถ้วยถ้วยอลูมิเนียมที่เฮาซื้อมาจากตลาด และเฮาก็เอาไก่ที่เฮาเตรียมไว้นี่นะคะมาใส่ มันก็สิได้ถาดนึงพอดีทีนี้เราก็จะเกลี่ยให้มันเท่ากันนะคะ แล้วเราก็จะเอาแผ่น ซึ่งเขาจะเอิ้นว่าพายคอสเนี่ยแหละมา ปิดแบบนี้ มาปิดใส่แล้วก็ใส่ให้มัน นี่ค่ะแล้วก็ม้วนเข้าหากันแบบนี้ เพื่อบ่ให้อัน ไก่มันรั่วออกไป นะคะ หลังจากที่เราเฮ็ดแบบนี้แล้วแล้วเฮาก็แล้วแต่เฮาสิแต่งนะคะทางข้างมันนี่ก็เฮ็ดคือกันกับเฮาเฮ็ดอันกะหรี่ปั๊บนั่นแหละค่ะเฮ็ดให้มันเป็นริมม้วนๆแบบนั้นแหละมันก็สิงามกว่า เตาของเฮานี่ค่ะเฮาสิใช้เตาอบนะคะสิใช้ความร้อนอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้า
เข้าเตาอบนะคะ
องศาเซนโอฟาเรนไฮต์หลังจากหกสิบนาทีผ่านไปนะคะนี่ยังยังร้อนอยู่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้หลังจากที่เราเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะก็ปะไว้ให้มันคุให้มันเย็นลงนะคะ ประมาณจักใส่มีดตัดเจือประมาณสิบสิบห้านาที เพราะว่ามันสิกำลังดีบ่ร้อนหลายแล้วก็บ่เย็นนะคะ ตอนนี้เราสิตัดให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ จะตัดให้ดู คือเวลาเราทำเองนี่ มันสิดีกว่าเราซื้อ เป็นหยังจั่งว่าดีกว่า เพราะว่าเราอยากใส่ไก่หลายเราก็ใส่ไก่หลาย เราอยากใส่น้อยเราก็ใส่น้อย คันเราซื้อมานี่ เขาเจ้าใส่ไก่บางเทื่อเห็นอยู่สองสามตอนนะคะ พ็อดพายของเรายังบ่เย็นพอนะคะ แต่ว่าคนหิวข้าวแล้วก็เลยตัดออกก็มันก็เฮ็ดให้มันทรงรูปบ่ค่อยงามปานใด โอเคค่ะ ขอบคุณคู่คู่คู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ